สวัสดีครับ ใน episode นี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการนำเสนอนะครับ ก็จะเป็นเทคนิคนำเสนอเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผู้ที่บรรยายทุกท่านนะครับ วิทยากรหรือคุณครูนะครับ สามารถที่จะนำไปประยุกต์ในเรื่องของการใช้งานนะครับ เกี่ยวกับการนำเสนอของแต่ละคนได้นะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเรารู้จักเทคนิคนะครับ หรือรู้จักวิธีต่างๆนะครับ ที่สามารถประยุกต์ใช้กับงานนำเสนอนะครับ ทุกท่านมีการนำเสนอที่ดีอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าเรามีเทคนิคพวกนี้เข้าไปนะครับ ก็จะทำให้งานนำเสนอของเราเป็นมืออาชีพมากขึ้น แล้วก็จะสร้างความมั่นใจเรื่องของการนำเสนอให้พวกเรามากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวสไลด์นี้เป็นตัวอย่างนะครับ
Slideshow slide 1.
การนำเสนอที่มี
คำสั่งต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นคำสั่งที่ใช้ได้ในกรณีที่เราอยู่ในหน้าต่างของสไลด์โชว์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับนอกจากตัว Space Bar นะครับ ไปยังสไลด์ถัดไปแล้วนะครับ
Slideshow slide 2.
แล้วก็ Backspace นะครับ
Slideshow slide 1.
ไปยังสไลด์ก่อนหน้าแล้วนะครับ เรายังสามารถใช้คำสั่งต่อไปนี้นะครับ เป็นคำสั่งสำคัญนะครับ ในเรื่องของการนำเสนอ สมมติว่าเราต้องการที่จะให้ผู้ชมนะครับ ผู้ฟังเนี่ยเห็นหน้าจอเราในรูปแบบหน้าจอขาวๆเลย ไม่ใช่เป็นตัวหนังสือที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ให้เรากดตัว W ครับกดตัว W ตัวนี้นะครับ มันจะดังแกรกนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็จะแสดงหน้าต่างแบบสไลด์โชว์ของเราเป็นแบบหน้าต่างสีขาวล้วนนะครับ ไม่มีหนังสือไม่มีตัวรูปภาพอะไรต่างๆของสไลด์ที่เราได้ออกแบบไว้นะครับ ก็ในกรณีที่เราต้องการที่จะซ่อนไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้เขาสนใจสิ่งที่เราพูดก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็
W.
กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะกลับมาเป็นหน้าเป็นตัวหนังสือปกตินะครับ อันนี้เป็นพื้นหลังสีขาวนะครับ จะเป็นแสดงพื้นหลังสีขาวทั้งหมดเลยนะครับ จะซ่อนตัวหนังสือซ่อนรูปภาพไว้นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคแรกนะครับ เทคนิคที่2นะครับ เราสามารถในขณะที่เรากำลังสไลด์โชว์อยู่นะครับ เราสามารถที่จะกดตัว B นะครับ เป็น ซ่อนตัวหนังสือซ่อนข้อความนะครับ ให้มันแสดงเป็นพื้นหลังสีดำนะครับ สีดำเพื่อที่ก็จะเป็นลักษณะของการใช้งานก็คล้ายๆกับตัว W เมื่อกี้นะครับ ถ้าเราอยากให้กลับมาก็กดอีกครั้งหนึ่งครับ กดตัว B
B.
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการนำเสนอนะครับ อีกอันนึงนะครับ ตัวที่เราต้องการที่จะแสดงตัว pointer นะครับ pointer เราก็จะในขณะที่เรากำลัง slide show นะครับ เราก็จะใช้ Ctrl P นะครับ ก็จะเป็น pointer ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้ pointer นะครับ ก็กด Ctrl P อีกครั้งหนึ่งก็จะหายนะครับ อีกคำสั่งหนึ่งนะครับ ในกรณีที่เราจะใช้เลเซอร์นะครับเลเซอร์แล้วก็กด Ctrl L นะครับ ก็จะมีเลเซอร์นะครับขึ้นมานะครับ หรือว่าเราต้องการที่จะไฮไลท์นะครับ ก็ Ctrl H นะครับ ไฮไลท์ข้อความนะครับ Ctrl H นะครับ เลือกไฮไลท์ก็กด Ctrl H อีกครั้งนะครับคำสั่งพวกนี้นะครับเป็นเทคนิคในเรื่องของการนำเสนอนะครับ เบื้องต้น นอกจากนี้นะครับเราสามารถที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการตั้งค่าได้ที่ ในขณะที่เราอยู่ที่slide show นะครับ เราก็กดแอปพลิเคชันครับ
Context menu menu.
นะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาดู
Next, next slide. N, N.
นะครับ next slide
Previous unavailable previous slide. P.
previous slide นะครับ
Last view V.
last view นะครับ
See all slides A.
See all slide ก็คือเราจะดูนะครับทุกสไลด์นะครับ ดูภาพรวมของสไลด์ที่เราจะนำเสนอนะครับ
Zoom in C.
Zoom in นะครับ ในกรณีที่เราต้องการที่จะซูมนะครับ
Show presenter view R.
Show presenter view นะครับ นอกจากตัว
Zoom, see all slides A.
เห็นดูสไลด์ทั้งหมดแล้วนะครับก็จะมี
Zoom in, show presenter view R.
Show presenter view นะครับ ก็คือเหมือนกับการนำเสนอหน้าต่างของการนำเสนอที่มันอาจจะปรับได้ว่าเราต้องการที่จะเห็นมุมมองแบบไหนบ้างนะครับ
Screen collapse C.
สกรีนนะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถมัน collapse อยู่ เราสามารถเลื่อนลูกศรขวาไปได้นะครับ
Black screen, black screen, B, B.
เมื่อกี้นะครับ เหมือนที่ผมได้แนะนำนะครับ มี black screen
White screen W.
white screen
Show slash hide ink unavailable not checked. Show slash hide ink. This will not delete your ink. Clicking the button again will make it.
Show slash hide นะครับ ตอนนี้ก็
Screen collapse C.
อันนี้เป็นในส่วนของสกรีนนะครับ
Pointer options collapsed O.
ตอนนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าของ pointer นะครับ pointer option นะครับ collapse อยู่ เราเลื่อนลูกศรขวาดูก็ได้ครับ
Laser pointer not checked L.
นะครับ laser pointer นะครับ ตัวนี้ไม่ได้เลือกนะครับ หรือใครจะมาเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับ
Pen not checked pen. CTRL plus P, P.
Pen นะครับ pen ก็คือเป็นเมื่อกี้ครับ Ctrl P เมื่อกี้นะครับ เราจะใช้ปากกานะครับ laser pointer นะก็ Ctrl L นะครับ
Highlighter not checked H.
นะครับ highlight นะครับ ก็ Ctrl H เมื่อกี้นะครับ
Ink color collapse C.
อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการปรับสีที่เราต้องการที่จะไฮไลท์นะครับว่าเราต้องการที่จะใช้ไอตัวสีตัวอักษรนะครับ เป็นสีอะไร มัน collapse อยู่เราเลื่อนลูกศรขวา
Ink color data grid. White not selected. 1.
ครับว่าแล้วก็เลื่อนลูกศรลงมานะครับ ในการเลือกสี
Black not select. Dark red not select. Red 4 of 12.
นะครับ ก็จะมีสีต่างๆให้เราเลือกใช้นะครับ
Dark red not selected. 3. Ink color collapse C. Pointer options collapsed.
อันนี้ก็จะเป็น pointer option นะครับ เลื่อนลูกศรลงมาครับ
Help help. H H.
help นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ
Pause unavailable pause. S S.
Pause
And show E.
end show
Next next slide.
โอเค น่าจะครอบคลุมนะครับ มีทั้งหมดแล้วนะครับ ลองนำเอาพวกนี้นะครับไปปรับใช้งานกับการนำเสนอของทุกท่านดูนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ วันนี้ก็คงมีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ